สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในทุกๆอาชีพครับ มาดูเรื่องราวของไผ่ข้าวหลามกาบแดงที่ผมได้ ปลูกเข้าไว้แล้วก็ได้ถ่ายทำลงไปหลายตอนแล้วครับ แต่วันนี้ ผมพามาดู ช่วงฤดูฝนครับว่า จะมีความสมบูรณ์ขนาดไหน ช่วงนี้น่าจะเป็นกลางๆฤดูฝนนะฮะ จะมีความสมบูรณ์ขนาดไหน แต่ว่าปีนี้นะครับ ปีนี้เลยปริมาณฝนนะครับ ปริมาณฝนน้อยนะสำหรับผมในแปลงพื้นที่ที่ผมปลูกเนี่ยฮะ สถานที่ตั้งผมก็บอกไว้อยู่ในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกับกล้องนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูสภาพ ใบช่วงกลางฤดูฝนครับ ยังมาไม่เต็มที่นะครับ ใบข้าวหลามกาบแดง ที่แปลงที่ผม ปลูกอยู่แล้วก็ในโซนที่ผมอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวพาเดินชมครับ ขนาดของลำ จำนวนมากเลยนะที่ปลูกชุดเดียวกันนะชุดนี้ผม ลงไว้ชุดแรกก็200แล้วก็ลงชุดหลังอีก200ชุดแรกเนี่ยครับ แทบจะทุกกอเนี่ยใช้เผาข้าวหลามได้ครับ อันนี้หน้าฝนนะครับ พื้นล่างก็เริ่มเตียนนะครับ จากปีแรกมีแต่ใบสาบเสือคุม มองไม่เห็นต้นไผ่เพราะไผ่เดินเยาะเดินลำได้ก็เริ่มทยอยเตียนเนี่ยดูต้นสาบเสือ ผมปลูกไม่ได้สางป่านะครับ เดี๋ยวดูปริมาณใบครับ ปริมาณใบเนี่ยที่ผมพามาดูเรื่องปริมาณใบก็คือถ้าใบสมบูรณ์ครับหน่อก็จะมา แต่ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยปลูกนะไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย จะเป็นไผ่ข้าวหลามเป็นไผ่ที่ หน่อหนักครับ สายพันธุ์หน่อหนักก็คือไม่ใช่น้ำหนักหน่อดีนะฮะ คือหน่อเนี่ยจะมายากมาช้ากว่า สายพันธุ์อื่นๆ ต้นไม้ก็เริ่มยุบแล้ว ดูนี่ต้นนี้มี ไม่กี่ลำแต่ก็ลำขนาดกำลังสวยครับ ผมปลูกไว้เป็นโซนนะครับ หน่อจะมายากกว่า ไผ่หลายๆสายพันธุ์นะฮะ เช่นปีนี้วันที่9 กรกฎาคมปี67 9 กรกฎาคมปี67สายพันธุ์อื่นหน่อเขาเริ่มยาวเริ่มขึ้นลำไปแล้ว แต่ไผ่ข้าวหลามกาบแดงครับลองมาดูฮะ เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะฮะดูกอนี้ดู ยังไม่มีหน่อมาเลยครับ ยังไม่มีหน่อ ตั้งแต่ที่ผมเดินดูนะครับ ยังไม่มีกอไหนมีหน่อสักกอเลยฮะ นี่หมายถึงว่า เป็นไผ่ที่หน่อหนักหน่อมายากมาช้าหน่อยครับ จะมาที่หลังเขา แล้วก็การเจริญเติบโตของหน่อนะครับ ถ้าใครชมผมตรงนี้ก็จะเป็นความรู้ เป็นเกร็ดความรู้คละเคล้ากันไปครับ หน่อไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย ก็ยังเจริญเติบโตช้าครับ กว่าไผ่หลายๆสายพันธุ์อีกครับ หน่อเจริญเติบโตช้าเนี่ยหมายความว่าตั้งแต่วันที่เขาแทงหน่อตัวนะ แล้วกว่าจะค่อยๆเป็นลำไผ่เนี่ยใช้เวลานานมากครับ ถ้าฝนน้อยๆนี่ชะงักเหมือนกันครับไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย กอนี้ฟอร์มกอสวยครับ กอโป่งโล่งมีแต่ลำครับไม่ค่อยมีแขนง ผมพาผู้ชมมาเดินชม ในช่วงกลางฤดูฝนเนี่ย มีผู้ชมหลายๆท่านในตอนที่ผ่านๆมานะครับได้ทักทายเข้ามาเรื่องสายพันธุ์เรื่องการขายลำอะไรก็ ถ้าเจอผมในตอนนี้ผมก็ปลูกไม่ได้ทำพันธุ์ขายนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายลำครับ ปลูก ไว้ ตั้งใจที่แรกก็ตั้งใจไว้จะไว้เผากินสัก ในครัวเรือนนะฮะแล้วก็กะจะสร้างเป็นร่มเป็นเงาครับ แล้วก็ตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าไผ่สายพันธุ์ไหนจะแมทกับที่ก็ลองมาหลายๆสายพันธุ์ กอนี้ครับ ฟอร์มกอสวย ไผ่ข้าวหลามกาบแดงครับ ไม่ชอบ ที่น้ำขังแฉะนะฮะดินแฉะน้ำขังเนี่ยไผ่ข้าวหลามกาบแดงไม่ชอบนะครับถ้าน้ำขังหรือแฉะแฉะนี่ตายนะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดง ระยะการปลูกผมก็ได้บอกไปแล้วแต่เดี๋ยวขอบอกเพิ่มนิดนึงฮะระยะการปลูกก็4 คูณ 4ครับผมปลูก4 คูณ 4พอเข้าปีนี้ครับปีที่5เต็มเนี่ยผมว่ากำลังพอดีฮะ4 คูณ 4ครับ แล้วก็กอที่อยู่ข้างหน้านี่ก็มาปลูกซ่อมครับตายปลูกแล้วตายผมก็มาปลูกซ่อมครับ ชุดที่2ครับชุดซ่อมเนี่ย เดี๋ยวเดินดูกอข้างหน้าครับ ลำสวยมากเลยครับกอนี้ ยิ่งนี่ที่ผมจะพามาดูนี่ครับ ลำอู ลำดีมากเลยครับ นี่ก็เป็นสภาพปลูก4 คูณ 4ก็จะประมาณนี้ฮะ ถ้าบางคนต้องการปริมาณเยอะๆก็อาจจะ3 คูณ 3มันขึ้นอยู่กับผมว่ามันขึ้นอยู่กับความพอใจของ บุคคลนั้นฮะทางเรื่องวิชาการอะไรเนี่ยผมแนะนำว่า เอามาอิงไว้สักครึ่งหนึ่งครับเอามาอิงไว้ครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ตามใจเราบ้างอะไรเงี้ยคือเราชอบเท่าเนี้ย เราก็เอาตามใจชอบเราแล้วก็เอาของ อัตราส่วนที่แต่ละคนว่าแต่ละคนบอกมาปรับใช้ แต่ผมตัวผมเองนะครับเรื่องการปลูกนี่ ผม ปลูกไม่มีการวัดเชือกไม่มีการกะเอาครับ4x4ก็คือกะแล้วก็ปลูกเลยครับ ทำแบบง่ายๆครับ ก็ จะพาผู้รับชม มาดูเหมือนมาตรวจแปลงข้าวหลามกาบแดงเดี๋ยวช่วงหน่อมาครับเดี๋ยวผมจะพาผู้รับชมมาดูในช่วงหน่อเข้ามาว่าจะเป็นยังไงครับ กับตอนนี้ ก็ลาไว้นะตรงนี้นะครับผม